ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอโจทย์ใหญ่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเหลือจากเมื่อวานที่ทำกุ้งแช่น้ำปลานะครับเดี๋ยวไปค้นในถังน้ำแข็งนะครับถังน้ำแข็งมี ปลาหมึกสายอยู่ไม่รู้อาการเป็นไงบ้างเดี๋ยว จะทำปลาหมึกสายลวกจิ้มครับ ครับนี่ครับปลาหมึกสายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมแช่โซดาไว้นะครับเดี๋ยวผมเตรียมเครื่องลวกนะครับเป็นสมุนไพร สามอย่างด้วยกันเดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้าง ครับหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเครื่องลวกนะครับมีสมุนไพรสามอย่างนะครับมีข่า มีตะไคร้แล้วก็ ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำ ลวก ครับก็ไม่มีอะไรมากครับตั้งน้ำเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ ครับน้ำเดือดแล้วฮะ พอน้ำเดือดก็ใส่ข่าลงไป ตะไคร้ครับ แล้วก็ใบมะกรูด เนี่ยฮะ เครื่องลวกนะครับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง ครับได้เวลาครับพระเอกลงอ่างครับ ผมไม่ผ่านะผมใส่ทั้งตัวเลย เดี๋ยวค่อยผ่าตอนกิน นี่ รอครับ โอเคได้ที่แล้วฮะ อืม เดี๋ยวยกลงมาจัดจานครับผม ลงมาอยู่ในจานแล้วครับ เป็นไงบ้าง ครับคราวนี้ใช้น้ำจิ้มที่ปรุงใหม่ราดครับ นี่ ราดเลยครับ อือหือ น้ำลายสอ กระเทียมหน่อยครับ กระเทียมนะครับ นี่ ได้เวลาชิมครับ นี่ หมึกสายลวกจิ้ม ล่อตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยนะฮะ ผมไม่หั่นนะฮะเพราะว่าผมรู้ว่าพอมัน มันลวกแล้วเนี่ยตัวมันจะเล็กลง ก็เลยไม่หั่น อือหือ กระจุยกระจายเลย กระเทียมครับ มะระ น้ำจิ้มผมปรับใหม่นะเมื่อกี้ ปรับให้มันเข้ากัน เพราะหมึกปลาหมึกกับกุ้งนี่ ใช้น้ำจิ้มนี่น่าจะคนละรสชาติกัน นี่ฮะ อือหือ อืม พูดไม่ออกเลย อร่อยครับ ถือว่ายังสดอยู่ ผมอาจจะลวกน้ำไปหน่อย แต่ไม่มีกลิ่นคาวนะฮะ ตัวจิ๋วอีกตัว ตัวนี้ตัวเล็กมาก โอเคครับเสร็จภารกิจ หลังจากน้ำจิ้มเหลือ ตอบโจทย์ละ หมึกสาย ลวกจิ้ม ผมลวกนานไปหน่อย จริงๆอ่ะ น่าจะใช้เวลาน้อยกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรครับมือใหม่ เพราะว่าผมไม่ได้ทำอาหารแบบมืออาชีพ แต่กลิ่นคาวไม่มีครับ ใช้ ใบมะกรูดตะไคร้ แล้วก็ข่า ลงไปก่อนพอน้ำเดือดปุ๊บลงไปเลย นี่ สมุนไพรทั้งจานครับ โอเค ผ่านครับ